Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า การเผชิญปัญหาที่ยิ่งใหญ่ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ หกสิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง ซามูเอล บทที่ สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเจ็ด ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบหก ข้อ สี่ โกลิอัทเป็นคนร่างยักษ์ที่สูงเกือบ สาม เมตร เขาเป็นทหารเอกที่สวมเกราะหนัก ยืนตะโกนท้าทายประชากรของพระเจ้า สร้างความหวาดกลัวให้กับกองทัพอิสราเอล นอกจากเขาจะเป็นเหมือนยักษ์ ในแง่ของความใหญ่โตเชิงกายภาพแล้ว ยังมียักษ์อีกแบบในชีวิตคริสเตียน ที่เราล้วนต้องเผชิญ คือปัญหาใหญ่ยักษ์ ที่ดูเหมือนเราจะไม่มีวันเอาชนะได้เลย ในชีวิตของเราทุกคนล้วนมียักษ์ส่วนตัวที่ท้าทายเรา ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพ ครอบครัว ความสัมพันธ์ การงาน ความบาป การทดลอง การติดสิ่งเสพติด ความกลัว ความเหงา ความท้อใจ หรือภาระหนี้สิน หรือหากมองให้กว้างขึ้นไปอีก ในระดับชาติ เราก็จะพบว่าแต่ละประเทศต่างเผชิญกับยักษ์ระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้าย ความรุนแรง การแตกแยกในสังคม โรคระบาด และในระดับโลก นอกจากนี้เรายังเผชิญกับยักษ์ระดับโลก เช่น สงคราม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความยากจนรุนแรง โรคระบาด และการขาดแคลนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเมื่อเผชิญกับยักษ์เหล่านี้ เรามีสองทางเลือก ทางแรกคือการคิดว่า มันใหญ่เกินไป ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว และอีกทางคือ มันใหญ่มาก และฉันจะไม่มีทางพลาดที่จะเผชิญหน้ากับมัน ในสดุดีบทที่ หกสิบเจ็ด ผู้เขียนได้อธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้า เพื่อวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ เขากล่าวว่า เพื่อพระมาลคาของพระองค์เป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก การช่วยกู้ของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้น นี่คือนิมิตระดับโลกที่เห็นได้ตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิม และถ้าเราต้องการรับมือกับปัญหาระดับโลก เราก็ต้องมีนิมิตระดับโลกด้วย ขนาดของนิมิตของเราขึ้นอยู่กับขนาดของความเชื่อและความเข้าใจที่เรามีต่อพระเจ้า ในยอห์นบทที่ สิบห้า พระเยซูได้ตรัสว่า ท่านเป็นมิตรสหายของเรา เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีก ไม่มีสิทธิพิเศษใดในชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นมิตรสหายของพระเยซู การมีพระเยซูเป็นมิตรช่วยให้เราเผชิญกับปัญหายักษ์ใหญ่ในชีวิตได้ จากจุดยืนที่พิเศษกว่าที่เคย นอกจากนี้พระเยซูยังได้ทรงเผยความลับสองประการที่นำไปสู่การเกิดผล คือ หนึ่ง การลิดแขนง และ สอง การติดสนิทอยู่กับพระองค์ การลิดอาจดูเจ็บปวด แต่มีไว้เพื่อให้เกิดผลมากขึ้น ความเจ็บปวด ความสูญเสีย ความล้มเหลว และความผิดหวัง ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการลิดในชีวิตของเรา ส่วนการติดสนิทกับพระเยซูมีความสำคัญยิ่ง เพราะเราไม่สามารถเอาชนะยักษ์ได้ด้วยตัวเอง พระองค์ตรัสว่า เมื่อท่านติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับท่าน ท่านก็จะเกิดผลมาก นอกเหนือจากเรา ท่านทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระองค์ จะมีสามสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง คำอธิษฐานของเราจะได้รับคำตอบ สอง พระเจ้าจะได้รับเกียรติ และ สาม ความยินดีของเราจะสมบูรณ์ ในเรื่องราวของดาวิดกับโกลิอัท เราเห็นตัวอย่างของการเอาชนะยักษ์ด้วยการวางใจในพระเจ้า ดาวิดเป็นคนที่มีความสามารถมากมาย ทั้งรูปร่างหน้าตา ความสามารถด้านดนตรี การพูด และการเป็นผู้นำ แต่ไม่ใช่เพราะเหตุผลเหล่านี้ที่พระเจ้าทรงใช้เขาได้ พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก เมื่อเจอกับการท้าทายจากโกลิอัท ดาวิดไม่ได้ถอยหนี แต่กลับโกรธที่โกลิอัทท้าทายพระเจ้าผู้ทรงพระชน แม้จะถูกพี่ชายตนเองตำหนิ แต่ดาวิดไม่ยอมรับการถูกปฏิเสธ เมื่อซาอูลบอกว่าเขาเป็นแค่เด็กหนุ่ม ดาวิดตอบว่า พระยาเวห์ผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาท จากอุ้งเท้าของสิงโตและหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาท จากมือคนฟิลิสเตียนี้ เขาวางใจในพระเจ้าพอรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา ความลับที่แท้จริงของดาวิดคือการเจิมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า พระคัมภีร์บันทึกว่าซามูเอลนำขวดน้ำมันเจิมเขาท่ามกลางพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงสถิตกับดาวิดอย่างมากมาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ฉันใดก็ฉันนั้น วิธีเดียวที่เราจะเอาชนะยักษ์ในชีวิตได้ คือมีการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการทรงสถิตของพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า ยักษ์ใหญ่อะไรในชีวิตของคุณ ที่ดูเหมือนไม่สามารถเอาชนะได้ และคุณกำลังวางใจในพระเจ้า เพื่อช่วยคุณเผชิญกับมันอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าในสถานการณ์ใดของชีวิต วันนี้เรามั่นใจในพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ได้ทรงเจิมเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอทรงนำเราให้ได้ติดสนิทอยู่กับพระเยซู และขอทรงประทานความกล้าหาญที่เราจะไม่ถอยหนี ไม่ท้อใจ และไม่ยอมแพ้ต่อยักษ์ในชีวิต ขอพระสัญญาของพระองค์จะเกิดขึ้นในชีวิต และเราจะได้เห็นการเกิดผลที่จะมาถึง เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติม สำหรับ ข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ